ได้แต่ว่าไม่ไม่ต้องบอกว่า
ผู้จัดการเขาไม่
ว่า แต่มันจะ
ยังไงดี
แล้วก็แล้วก็จะไม่ไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่จะอยู่เพิ่ม
ขายใกล้เสร็จแล้วบอกได้เลย
ขายใกล้เสร็จ
มีใครเห็นหวานเจี๊ยบไหมอ่ะ มีใครเห็นหวานเจี๊ยบไหมอ่ะ
นี่ชื่ออะไรน่าค่ะ
อ๋อโอ้โหไม่เหมือนน้อยหนาจ้ะ
หน่วยอะไร
เนี่ยน่ะ น้อยโหน่งที่มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง
พุงปั๊มน้ำมันพุงหนูน่ารัก
ตอนนั้นพี่ปอทำอะไรอยู่
ทำอะไร
อุ้ย
ในส่วนของ
ในส่วนของที่พี่วิงวอกไปเอ่ออยู่บนม้าหมุน
แล้วเธอฉีกตั๋วเหรอ
มันขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่อันนี้ถามใครชุดไม่แรงไปเหรอ
ตัวแม่เอง
เธอเธอเป็นแค่กล่องสุ่มหรือเปล่า
โอ้โห แรงมาก เอาไปโดน secret ฝั่งหนังหน่อยค่ะ
ฝากด้วยนะครับผม Beauty and the Beast
นี่บอกหนูอยากเล่นเกม ตายแล้ว
ไม่ได้
<laughs>